Test Test สวัสดีครับ ต่อไปนี้ จะเป็นนาทีประวัติศาสตร์ ครบสักทีครับ แลกมาด้วยขนนก มหาศาล จาก2สู่3ครับ กินกบแดง2ดาวไป3ตัว และเพิ่งได้ตัว2ดาวมาอีก1ตัว ได้ตัว3ดาวมาแล้วครับ ต่อด้วยครับ BELLA 3ดาว โอ้ยขนลุกเลย หนาว นี่ครับ level up ต่อ Lustres BELLA 3ดาว รวมร่างจนครบครับ ในที่สุดครับ ถึงสักที ต่อด้วยการกินกบไปเลยครับ5ดาว จะได้ไม่ต้องเสียเวลาอัพเลเวลครับ ในที่สุดเราก็มีกับเขาสักที โอ้โห เหนื่อยจริงๆครับตัวนี้ ต่อด้วยการ level up ไปอีกครั้ง เอ้ย เรียกว่าอะไรลืมเลย อีโวครับ เป็นตัว4ดาว ของครบของพร้อมของล้น นาทีประวัติศาสตร์ครับ โอ้จาก1ดาว2ดาว3ดาว ในที่สุดก็4ดาวครับ ได้ skill shield มาแล้ว ยอดเยี่ยมจริงๆครับ เรามาอ่าน skill shield กัน Shield generate 8วิหรือว่าทุกๆ8วิวะ โอเค ช่างมัน โอ้โอ้ level up อีกครั้งครับ สึกว่าจะลืม <laughs> เราจะเตรียมไว้รอแล้วครับ ลูกรักจริงๆครับตัวนี้ เตรียมไว้รอแล้ว จัดเต็มครับ เอาเข้าไป เตรียมไว้รอแล้วครับ4ดาวนี้ครบตรงนานแล้ว เพราะเราเล่นด่านสูงๆอ่ะ มันก็มาก่อนอ่ะ ไอ้พวกนี้แบบให้เลเวลน้อยไง เราก็ไม่อยากลง ตัวกบ7ดาวนี่ รอไปก่อน กินกบ6ดาวเลยไหม โอเคครับกินไป ให้ตัวหนึ่ง ให้เป็นพิเศษเลยตัวนี้ แล้วอยู่ดีเผลอลบหรือเปล่าวะ เผลอลบนี่ร้องไห้อะ เหลือไว้เก็บเลเวลบ้างดีกว่า อะไรจะหมดรอบเดียว ครับ มาแทน สั่งแล้วกัน อันนี้เอามาเก็บเลเวลนะครับชุดนี้ ขอโทษด้วย ไปดูครับตอนนี้ขนนกเกี้ยงแล้วไปดูกันใน Endless Mode ครับ ดูซิ skill Shield จะทำให้เราผ่านไปถึง ชั้นไหน auto อย่างเดียวครับเพื่อความแน่นอน จะไม่ใช้ item อะไรทั้งนั้น ธรรมดาจะตายประมาณด่าน 13-14 ครับมาแล้วครับติดโล่แล้ว อันนี้มันมี auto มันดีตรงเรากดเปลี่ยนทีมได้นะครับเปลี่ยนทีนึง เนี่ย เราไม่ต้องคลิกเองอะกด auto แล้วเปลี่ยนทีมแล้วมันก็จัดการให้เลย ถือว่า skill โล่ ตอนนี้ยังไม่เห็นผลครับ ต้องรอสักครู่ คือขอให้มีตัวยันไว้ข้างหน้าเหอะ มันก็มาไม่ถึงแผงหลังแล้วอะ ออก skill เร็วดิ มันโจมตีเร็วด้วยนี่ใช่ไหมล่ะ โจมตีเร็วก็ออก skill ได้เร็ว ออกหน่อยเว้ย 2 3 4 5ไม่เห็นนะเร็วไป ไม่ถึง8วิมั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8ถึงเว้ย8วิ ที่แรกคิดว่าเป็นออกทุกๆ8วิครับ8วิออกครั้งหนึ่งแต่ skill อาจจะหมดก่อนอันนี้ไม่ใช่ครับ skill อยู่ได้นานถึง8วินาทีครับ คือทำให้ยืนทำให้ยันอยู่ตรงนั้นได้อะ ทำให้มันไม่สามารถลุกไล่เข้ามาได้ แต่ก็เป็นยังเป็นปกติอยู่ครับต้องดูถึงด่านที่13ด่านไอ้ คนงานก่อสร้างเตะป้ายอะไรนั่นนะ ถ้าตรงนั้นยันอยู่แสดงว่า work โอ้ไม่ work แล้วเกลี้ยงเลย ตายตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ โอเคติดช้าแล้วครับออกโล่แล้ว คืออย่างแรกมันต้องออก ต้องมีเลือดเยอะพอที่จะอยู่รอดในการโจมตีครั้งแรกๆครับ เลือด400,000นี่ไม่แน่ใจว่า ดีพอหรือเปล่า รู้อย่างเดียวว่าพิงโคนี่ไล่เร็วกว่าครับ พอ master ได้มั้ง ตัวนี้ master ก็น่าจะเร็วพอกัน ออกมาแล้วด่าน12แล้ว skill ยังอยู่ครับ โอ้โหยังขวางไว้อยู่ครับ แต่พอหมด skill ก็จะยากครับ มาแล้วครับ ออก skill ครับต้องออก skill ครับไม่ออก skill เสร็จครับ หลุดเข้ามาแล้วครับ เรียบร้อยครับโอ้โห ก็ ไม่ ได้ดีกว่าตัวที่เลือดเยอะครับ เป้าหมายคือต้องออก skill ให้ทันครับ ถ้าออก skill ไม่ทันก็ เท่าเดิม ก็อยู่ได้นานพอๆกับตัวเลือดเยอะเท่านั้นเอง ก็เป็น4ดาวที่แนะนำไม่หาต้องหาแล้วครับ เนี่ยเกือบได้เว้ย คือโจมตีเร็วก็ออก skill ได้เร็วครับ ต้องไปลองด่านอื่นดูอ่ะ204เลย ด่านที่ใครๆก็ รู้สึกแย่ไปตามๆกัน โหดเกิน อาจจะไม่ได้โกงหรืออะไรแต่ อาจจะ ติดบั๊ก ได้ประโยชน์จากบั๊กอะไรเงี้ย เพราะก็เคยได้เหมือนกัน แต่ก็ทำรอบเดียวครับมันไม่คุ้มที่จะเอา ID ที่เล่นมานานไปเสี่ยงกับเรื่องแบบหยุมหยิม ได้ที่หนึ่งได้คะแนนดีตรงนั้นก็ใช่ว่าจะมีประโยชน์อะไร ครับ จัดไป204เพื่อน ขอออกบาเรียด้วยครับ เปิดเกมมาด้วยระบบนี้ อาจจะเล่นแบบ2ทีมเดียวก็แล้วกันนะจบแล้วตรงนี้พอแล้ว ดูซิจะไปได้ถึงไหน ดูหลายๆตัวนะครับจุดยืนของแต่ละตัว ไม่ไหวครับต้องช่วยครับ อาจจะรอดูตอนมัน master ครับ คือถ้ามันแบบมันไม่ต้องมายืนแถวหน้าแล้วมันแบบติด skill เดินมาแล้วติด skill เลยอะ แล้วค่อยวิ่งไปชนอะโอเค work นะ แต่ถ้าแบบต้องมายืนข้างหน้าแล้วค่อยติด skill อะมัน จะไส้แตกก่อนไง ถึงมันจะไล่เร็วแต่เจอแบบตัวโหดอะมันไม่ได้ให้เราเล่นเลยนะ ไอตัวถือสว่านเนี่ย จะถึงตัวแล้วเนี่ย โอ้แล้วดูดิออกมากัน ไม่ขาดสาย พายุ ไม่ไหวครับต้องช่วยจริงๆ ช่วยแล้วยังกว่าจะชนะนะ นี่ไงทั้งแผงเลย นี่ฮะเล่นมัน BlueStacks จะเป็นงี้ครับ คือไอ้โทมัสมัน วิ่งช้าครับกว่าจะมาถึง ไปหมดตรงแผงเลย โอเคครับหยุดได้แป๊บนึงน่าจะชนะนะ ติดโล่ได้ละตั้งแถวกันใหม่โหจะดูดิออกมากันอีกแล้ว โหมันไม่ได้ตั้งโล่ไงมันวิ่งไปไม่ถึงโดนอัดก่อน มาอีกตัวแล้วครับ ดูครับจะทู่ซีได้ถึงขนาดไหน ไอ้สว่านนี่มันโหดไงครับ มันโจมตีไกลครับแล้วสเปซด้วย นับเป็นสเปซนะเพราะมันในระยะสว่านมันตายเกลี้ยงครับ ไม่มีอะไรไปสู้แล้วครับโอ้โห โอ้โหครับดูครับดู เห็นแล้วก็แค้นใจครับ ก็ไม่เหมาะกับด่านนี้ครับสำหรับตัวนี้ นอกจากจะเล่นตามสเต็ปเลย ก็คือผลักเข้าป้อมแล้วก็ยิงซ้ำยิงซ้ำครับ อ่ะติดโล่หน่อยเลยมีโอกาสแล้วอะแหมไม่ออก skill ก็เสร็จเลยครับ โห งานบวชใครหรือเปล่า มากันเยอะเหลือเกิน ไอหัวแดงเนี่ย เห็นแล้วแค้นยังอยาก meteor ใส่สัก20ลูก กวาดทั้งแผงเลย ไปด่านอื่นแล้วกันครับ ด่านนี้เขา โจมตีเราไกลเกิน เศร้าเลยครับอย่างนี้ สู้ไม่ได้ เทพ190ครับ ชนะชัวร์ ไปให้เขาโชว์หน่อย ออโต้ครับส่งเพื่อนครับ ที่เหลือฝากจัดการครับ อันนี้ค่อนชั่วครับ อันนี้จะโจมตีหนักนะครับ แต่ไม่ได้โจมตีเร็วเท่าไหร่ สแปนแล้วแบบไม่รู้น่าจะโจมตีเป็นกลุ่มนะ โดนทั้งกลุ่ม ถ้าอย่างเงี้ยสบายครับ ก็คือได้ไล่ skill อะ ได้วิ่งไปถึงตัวแล้วได้ออก skill อะโอเคชนะเยี่ยม แต่อย่างตัวเมื่อกี้มันกวาดเราตั้งแต่หน้าบ้านอะไรเงี้ย วิ่งไปไม่ได้ครึ่งทางเลยโดนสวน ทะลวงสว่าน ตายเกลี้ยง บอสอย่างเงี้ยสเปซอยู่แล้วล่ะ แต่เราติดโล่แล้วไงไม่กลัวแล้ว แม่ง่ายกว่ากันเยอะเลย ด่านนี้ได้บ่อยจนเบื่อนะ แต่มันก็5 6 7อะก็25ตัวล่าไปเถอะ อ่ะอีกสักด่านครับ204ยากไปอ่ะ200อ่ะ ลองแค่กดออโต้แล้วไม่ใช้ของดู ดูก่อนว่าต้องใช้หรือเปล่า บางทีมันต้องตั้งตัวไงแบบถ้าเราไม่ได้ตั้งตัวอะไรก็ มันสู้กันไม่ได้อยู่ดี คือต้องมีแบบจังหวะให้ ได้ตั้งรับบ้าง ให้แผงหลังได้สะสมกำลังบ้าง อย่างเงี้ยสว่านเพียบเงี้ยก็ไม่น่ารอดหรอกมาเยอะเกิน ออกบาเรียทันน่ะรอดอยู่ แต่ได้แค่ตัวเดียวครับแล้วก็คงจะไม่รอดแล้ว เห็นไหมไปไม่ถึงจุดน่ะ มันจะออก skill ก็แต่เมื่อได้โจมตีโอ้เกือบแล้ว มาไม่ถึงครับ เอาใหม่ครับตั้งตัวอีกนิดนึง ยิงไปเกลียดแม่งจริง เยอะเหลือเกิน แต่จะพัดซ้ำอีกครับ เป็นขี้หน้าฮะไม่มีอะไรมาก อ๋อไป แล้วระยะสแปมขี้โกงฮะไกลมาก เก่งกว่าบอสอีก ตีหนักด้วยไง ไม่รู้กี่ล้านนะ โอเคโทมัสมาช่วยครับ ยัดอยู่รูงั้นนะโอ้แต่ไม่ได้ออก skill ไง วิ่งไปโดนสว่านทะลวง ตูแทกหมด แต่ก็ดีมีบางส่วนติด slow โอ้แม่งส่วนทีเดียว ออกตัวเร็วครับก็เป็นจุดข้อดี และตัวไหนที่แหลมขึ้นมาก็โดน slow ไปอยู่ก็พอได้นะ ก็พอได้อยู่ แต่ก็ต้องช่วยไงไม่ใช่แบบ เทพลง โอเคครับสวยงาม ด่านนี้ KSM ก็นี่ได้เป็นเข่งเลยครับ ได้จนเลิกล่าแล้ว โอเคครับก็จบที่ตรงนี้แล้วกันครับสวัสดีครับ